ผมได้รับการร้องเรียนจาก เขาอ้างว่าเป็น เอฟ ซี ผมคนหนึ่ง ที่ถูกตรวจเยี่ยวอยู่ที่สภ.นครปฐมแต่ว่าสรุปสุดท้าย ผมถามแล้ว ถ้าเขาสิมาเยียวยาจบบ่จบคันสั้นผมมาคุยต่อลองฟังเบิ่ง น้อง
ครับ
น้อง
ครับผม
ผมผมชื่อเกียงไกรไทยอ่อนนะ
ครับ ครับผมครับผมมาครับสวัสดีครับป๋า
เออจำเสียงได้ไหม
อาจำเสียงได้ครับป๋าที่ผมส่งข้อความไปเมื่อเช้าอะครับผม
เออ ใช่ไหมใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่ครับพอดี
เรื่องราวเป็นไงเรื่องราวเป็นไงอ่ะ
พอดีเหตุการณ์มันเป็นแบบนี้เนาะป๋าเนาะ
ครับ
ผมเป็นรถกระบะบรรทุกเนาะ
ครับ
ผมเป็นรถกระบะคอกบรรทุกหนักเนาะ
เหตุเหตุเกิดเหตุเกิดเมื่อไหร่ที่ไหนก่อน
เดินทางมาจากไป อ่าเมื่อคืนเริ่มต้นของวันที่สิบเก้าตีหนึ่งเนาะ
ครับ
อ่าครับผมเหตุเหตุเกิดที่สภ.นครปฐม
สภ.
หน้าศูนย์
เมืองเมืองเมือง
ครับผมสภ.เมืองนครปฐม
ครับแล้วยังไงต่อ
แล้วก็ไอ้มันเป็นหน้าหน้าศูนย์ รถยนต์อะไรไม่รู้ผมจำไม่ได้เนาะ ทีนี้เนาะผมก็เป็นคนบริสุทธิ์ปลอดโปร่งผมก็ไม่ได้เสพไม่ได้อะไรเนาะป๋าเนาะ
ครับ
อ่าฮะ
เราขับรถอะไร
ทีนี้
เราขับรถอะไร
เออผมขับขับรถรั้วขึ้นมาครับผม
รถคอก
ถูกต้องครับป๋า
เป็นรถบรรทุกบรรทุกผักหรือบรรทุกอะไรครับ
ใช่ครับผม อ่าผมบรรทุกอาหารทะเลขึ้นมาครับป๋า
อืมอืมอ่าอ่าจากจากทาง
อ่า
ทางใต้
จากเบตงครับครับผมจากเบตงจะขึ้นไปส่งที่ภาคเหนือ
โอเคครับ
ครับผมแล้วทีเนี้ย
มาถึงที่เกิดเหตุ
ผมก็ ถูกต้องครับผม
มีด่านไหม
มาถึงที่ มันมีด่านครับผมมีด่านตั้งปกติมีกรวยมีอะไรเรียบร้อยไฟสัญญาณอะไรพร้อม
เวลาตอนนั้นเวลาประมาณเท่าไหร่มาถึงด่านตรงนี้
ตีหนึ่งครับผมตีหนึ่ง
ประมาณตีหนึ่งอยู่ถนนเส้นไหนอะไรยังไง
ครับผม อ่าถนนเส้นนั้นราชบุรีเข้านครปฐมครับป๋า
เส้นเป็นเป็นถนนเส้นเส้นหลักหรือเส้นรอง
เส้นเส้นหลักครับผมเส้นหลัก
เส้นหลักที่ที่มาจากทาง
ที่มันวิ่งออกวิ่งที่ว่ามันทะลุไปหากำแพงแสนได้นะป๋า
โอเคครับแล้วยังไงต่อทีนี้
ครับ แล้วทีนี้ผมก็โดนตรวจเนาะ เออผมเออผมก็โดนตรวจ
มามาเรามากันกี่คนครับ
ผมมาสามคน
มาสามคน
มากับน้าครับผม
เป็นเป็นรถแคปนะ
อ่าครับผมถูกต้องครับผม
โอเคมากันสามคนแล้วยังไงครับเราเป็นคนขับหรือใครเป็นคนขับ
แล้ว ผมเป็นคนขับ
นะครับเราชื่ออะไรเราชื่ออะไรเราชื่ออะไร
ผมเป็นคนขับครับผม ผมชื่อธนวิทย์ครับผม
ธนวิทย์นามสกุล
ใจอาภะ
หืม
ใจอาภะ
โอเค
จอจะครับผม แล้วทีนี้ผมก็โดนเรียกตรวจแต่ผมก็ให้ความร่วมมือเป็นปกติใช่ไหม
ตรวจแล้วเขาเขาเขาตรวจเราคนเดียวหรือว่าตรวจทั้งสามคน
อ่าตรวจตรวจทั้งสามคนมีผู้หญิงหนึ่งคนไม่ได้ตรวจ
เรามาสามคนผู้ชายสองผู้หญิงหนึ่ง
ถูกต้องครับป๋า
อ่าตรวจเฉพาะผู้ชายสองคน
ครับผมถูกต้องครับผม
อ่ะ ก่อนหน้านี้ก่อนหน้านี้เอ่อที่ที่เราลงไปเราเห็นเขาตรวจคนอื่นบ้างไหม
อ่ามีตรวจมีเรียกตรวจเข้ามาเรื่อยๆครับผม
โอเคมีเรื่องตรวจเข้าไปเลยหลังจากที่เราเข้าไปจอดรถรถที่ที่ด่านแล้ว
ครับผม
เราก็จอดรถแล้วเขาก็เรียกตรวจ ปัสสาวะเลยใช่ไหม
เรียกตรวจ เรียกตรวจค้นตัวค้นรถ เรียกตรวจผมก็ให้ความร่วมมือ
ไม่ไม่เอ่อเอ่อเดี๋ยวค้นตัวก่อนค้นแล้วค่อยมาค้นรถใช่ไหม
ถูกต้องครับป๋า
แล้วจากนั้นก็เชิญไปตรวจฉี่ใช่ไหม
เขาเชิญผมไปไปตรวจที
อ่าตรวจตรวจค้นรถเจออะไรไหม
เอ่อไม่เจอสิ่งสิ่งผิดกฎหมายครับผม
ครับแล้วที่ไปตรวจที่ไปตรวจฉี่เนี่ยเขามีห้องน้ำมีอะไรเรียบร้อยนะ
อ่ายืนข้างกำแพงแบบโล่งโจ้งเลยครับมีรถขั้น
อ๋อไม่ไม่ ไม่ไม่น่าใช่หรอกถ้าถ้าถ้าเป็นถ้าเป็นด่านตำรวจจริงๆอ่ะถ้าเป็นด่านตำรวจจริงๆอ่ะนะ
ครับผม
เขาจะต้องดำเนินการไปตามกฎหมายแสดงว่าผมผม
ผมผมผมก็แปลกใจไงครับป๋า
ผมผมก็ยังไม่แน่ใจเดี๋ยวคุยกันต่อคุยกันต่อว่าเอ๊ะมันเป็นด่านตำรวจจริงๆหรือไม่เดี๋ยวคุยกันต่อเพราะว่าตำรวจจริงๆเนี่ยเขาต้องเป็นผู้รักษากฎหมาย
ผม
เขาต้องเป็นคนเข้าใจเรื่องของกฎหมายเกี่ยวกับระเบียบการตรวจฉี่จะต้องมีห้องน้ำที่สะอาดปลอดภัยเอาต่อเลยเป็นยังไงบ้าง
ถูกต้องครับป๋าผมก็เอะใจไง อาดูมือใช่ ผมผมก็ให้ความร่วมมือโดยปกตินะ
ครับ
เพราะไม่อยากเสียเวลาเนาะเพราะว่าเราส่งสินค้าอยู่เออให้ความร่วมมือปกติเพราะเราปลอดโปร่งโปร่งใสแล้วเรามั่นใจเราไม่ได้ยุ่งกับสารเสพติดใช่ไหมป๋า
ครับ ครับ
อ่าผมก็ให้ความร่วมมือปรากฏว่าผลของผมน่ะ มันขึ้นเป็นอะไรเขาเรียกว่าผลบวกใช่ไหม
ครับ
ตรวจฉี่เนี่ยอ่าผมขึ้นสองบวกผมก็ยืนยันว่าผมไม่ได้ผมไม่ได้เล่นของผมไม่ได้เสพ ผมมีอาชีพขับรถผมรู้ดี
ขั้นตอนการตรวจเนี่ยเขาตรวจรวมกันเอาฉี่มาเท
อ่าแยกแยกแยกถ้วยครับแยกถ้วยครับถ้วยต่อถ้วยถ้วยต่อถ้วยครับผม
อ๋อ แยกถ้วยอยู่แล้ว ครับแล้วยังไงครับทีนี้ผลการตรวจ
แล้ว แล้วแล้วทีนี้ แล้วทีนี้ผลมาขึ้นเป็นบวกเนาะ
ครับ
ผมก็เอะใจเอ้าผมก็ไม่ได้ไปกินอะไรมานี่ ผมก็กินเครื่องดื่มปกติเอ็มร้อยกาแฟ ทีนี้มันเออเขาก็เรียกผมไปคุยเนาะ ทีนี้ผมเป็นบวกแล้วเขาก็เรียกผมไปคุยด้านหลังส่วนตอนนั้นผมยังไม่ได้ใช้โทรศัพท์นะ
ครับ
เดี๋ยวอัดไม่ได้ เขาเรียกผมไปสองหมื่นเพื่อการปล่อยตัว
ครับ
อ่าทีนี้ผมดื้อ ทีนี้ผมดื้อผมไม่ยอมให้ ทีนี้ผมบอกว่ามันก็เอาผมไปนั่งหลังรถของเจ้าหน้าที่แหละ
ครับ
ไปนั่งตอนนั้นทีนี้มันก็เรียกมาเรียกมาได้ประมาณสิบกว่าคนนะ ผมก็ทีนี้ผมก็เรียกไปดูคนเรียกไป
ยังไงต่อ
ไม่ยอมให้ผมว่าถ้าจะให้ให้ให้ผมหรอกผมเอาผลตรวจของโรงพยาบาลให้ผมอย่างนี้ ผมก็รอผลมันมันก็ไม่ปล่อยผมนะป๋าช่วงนั้น
เดี๋ยวเดี๋ยวหลังจากที่ตรวจแล้วมันบอกว่าขึ้นสองขีดเนี่ยมันเอาเราไปนั่งที่หลังกระบะ
หลังรถกระบะครับผม
อยู่กับร่วมกันกับอีกคนอีกกลุ่มหนึ่งที่โดนตรวจแล้วก็มีมีสารเสพติด
ถูกต้องครับผม
นะ
ถูกต้องครับผมถูกต้องครับ
ประมาณกี่คนอยู่ตอนนั้น
อ่าคืนนั้นน่าจะได้ประมาณสักสิบคนนะครับผม
สิบคนเดี๋ยวถามต่อว่าการที่ไปไปพูดคุยต่อรองกันเนี่ยใครเป็นคนพูดยศอะไรตำรวจอะไร
อ่า รู้สึกว่าจะเป็นนายดาบนะครับ เพราะว่าเห็นคอมันเป็นลูกมีดมีดไฟเนาะนายดาบใช่ไหมครับเขาเรียกเนาะ
ครับ
อ่าครับผมรู้สึกว่าจะเป็นนายดาบ
นายดาบหรือนายดาก
นายดาบดาบครับดาบตำรวจ
อ๋อ ฟังฟังฟังเสียงหูไม่ค่อยดีนึกว่านายดาก
เอาน่าจะเออเพราะว่าเห็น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 เสื้อเขาเป็นคนดาบ
อะดาบนะไม่ใช่ดากนะดาบนะไม่ใช่ดาก
ครับผม ทีนี้ผมก็เรียกไปเนาะไปคุยเออ อยากกลับบ้านไหม เออเนาะมันก็เรียกกลับ
อายุประมาณเท่าไหร่
เออดาบคนนั้นน่าจะสี่สิบต้นต้น
หน้าหน้าตาลักษณะถ้าหน้าตาลักษณะเป็นคนอย่างไร
ไม่เกิน แค่ อ้วนหัว อ้วนหัวอ่ะหุ่นแบบป๋าเลยป๋า
หน้าตาดีอย่างผมนี่นะ
กระตุกลุกเลยป๋า
อืมไม่ไม่ละมั้งผมไม่ได้กระปุกลุกนะผมเป็นคนหน้าตาดีนะ
จริงๆ แล้วทีนี้มันก็เรียกมันก็เรียกผมไปคุยเนาะจะเอาเท่านั้นเท่านี้
ครับ
ด้วยความว่าความที่ว่าผมดื้อด้วย ผมว่าผมไม่ยอม ผมว่าถ้าผมนี่พอผมไปตรวจโรงพยาบาลทีนี้มันก็ไม่ยอมส่งผลนะป๋าตั้งแต่ตีหนึ่งยันแปดโมงเช้า
เหรอ
แล้วทีนี้ปั๊บมันเอาผมมาที่สภตอนหกโมงเช้า
ครับ
ปั๊บทำอะไรเสร็จปั๊บส่ง ส่งฉี่เข้าโรงพยาบาลไปตรวจ มันก็เกลี้ยกล่อม เฮ้ยบอกให้ญาติโอนมาดิสองหมื่นจะได้กลับบ้านเร็วๆอย่างนี้นะผมว่าไม่ได้ผมไม่มีอะไรผมบริสุทธิ์ผมปลอดโปร่ง
แม่งที่ที่จริงหน้าหน้าแม่งโอนเงินให้มันเลยนะจริงๆหน้าโอนเงินแม่งถ้าโอนเงินมีหลักฐานการโอนแม่งเสร็จเรียบร้อยเลยนะ
แต่ว่าตอนนั้นเหลือผมคนเดียวแล้วที่เหลือเขาได้ไปแล้วหัวละสองหมื่นสองหมื่น
ไอ้ไอ้สิบสิบคนน่ะมันได้ไปแล้ว
ได้ไปแล้วครับผมเหลือผมคนเดียว
แสดงว่ามันได้สองแสนแล้วนะสองแสนมาได้แล้ว
ถูกต้องครับถูกต้องครับป๋าถูกต้องครับผม
อันนี้ด่านที่ไหน
เอ่อสภ.นครปฐมครับผม
สภ.เมืองนครปฐม
ถูกต้องครับป๋าที่ว่า
แม่งฟันคืนเดียวแม่งสองหมื่นสองแสนนี่นะ
ที่ว่าไอ้อะไรโรงพักมันอยู่หน้าพระปฐมเจดีย์พอดีป๋า
เออเออเออนั่นแหละเอาต่อต่อ
และโรงพักนั่นแหละ วันนี้มันก็เกลี้ยกล่อมผมเนาะระหว่างที่รอผลเนาะ มันก็เกลี้ยกล่อมให้ญาติโอนมาดิสองหมื่นจะได้กลับบ้านเร็วๆญาติไปไหน อะไรตะโกตะคอกแบบกระขังเร็วๆผมผมจะเอาไปดูบุหรี่ไปทำอะไรไม่ได้ไปติดต่อญาติไปติดต่ออะไรไม่ต้องต้องกดดันผมยืนเฝ้าผมอย่างเงี้ยป๋า
ครับ
เออ ทีนี้ปั๊บผลโรงพยาบาลออกมาปั๊บผมไม่มีสารเสพติดในร่างกายทีนี้ แล้วทีเนี้ยผมกลับบ้านผมกลับไม่ได้ทีนี้พอผมเอารถขึ้นไปก่อนแล้วผมให้หลานขับขึ้นไปก่อนทีนี้ผมตกรถผมไม่มีรถกลับบ้าน
อืม ครับ
ตังค์ติดตัวผมก็มีอยู่เล็กน้อยมีไม่ถึงพันหรอก
ครับ
ทีนี้ผมก็ถามหาความรับผิดชอบไม่มีปัดซ้ายปัดขวา ผมก็หาทางออกไม่ได้ผมก็เลยลองแชทไปหาป๋าเกรียงไกรดูอะไรประมาณนี้เลยป๋า
อืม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 
ครับผม
แล้ว
ก็ลองปรึกษาป๋าดูอย่างเงี้ย
เอา ตอนนี้จบแล้วนะ
ตอนนี้มันจบแล้วครับผม
จบแล้วคือคือสรุปว่ามันปล่อยตัวมาเฉย
ตอนนี้มันปล่อยตัวผมแล้วเพราะว่าผมบริสุทธิ์ เพราะผลโรงพยาบาลผลทางการแพทย์ผลทางวิทยาศาสตร์มันออกมาแล้วว่าผมบริสุทธิ์ไม่มีสารเสพติดในร่างกาย
ๆเดี๋ยวมันเอาตัวไปโรงพักเนี่ยมันมันมีเอกสารอะไรให้เราบ้างไหมที่มันเอาตัวไปโรงพักอ่ะ
อ่าไม่มีครับบันทึกบันทึกการจับกุมตรงนั้นไม่มีอะไรสักอย่างครับผม
แล้วส่งพนักงานสอบสวนไหม
มาถึง ยังไม่ทันส่งครับผม แล้วตอนแรกอ่ะมันมันจะให้ผมไปส่ง
เราชื่อเล่นว่าอะไรชื่อเล่นเอาเอาชื่อเล่นชื่อเล่นอะไรเราอ่ะ
ที่ศาลเนาะ ผมชื่อติ๊กครับผมชื่อติ๊กครับ
ฮะ
ติ๊กครับต่อเต่าอี
ติ๊กติ๊กจะติดใจอะไรไหม
ผมนะผมว่า ทำไมตำรวจมาทำแบบนี้ครับมันก็
ไม่ไม่ผมไม่ได้ถามว่าทำไมผมถามว่ายังติดใจอะไรไหม
ผมติดใจหรอติดใจว่าทำไมอ่ะปล่อยทิ้งปล่อยขว้างผมแบบนี้
ไม่เอ่อ คำว่าติดใจนี่หมายถึงว่ายังประสงค์จะดำเนินคดีกับตำรวจกลุ่มนี้ไหม
ผมผมอยากจะดำเนินคดีแต่ผมไม่มีทุนทรัพย์
ดำเนินคดี
แต่ผมไม่มีทุนทรัพย์ที่จะไปอะไร
ไม่ไม่ไม่เป็นไรผมผมมีทีมงานอยู่คือคือประเด็นมันอยู่ที่ว่าพอพอเราดำเนินคดีไปแล้วเนี่ยเอ่อติ๊ก
ครับผม
อาจจะทิ้งพวกผมตอนต่อมาไง
อ๋อครับผม
พอเขาเยียวยาให้แล้วพอเขาจ่ายเงินจ่ายทองแล้วติ๊กก็ต้องทิ้งพวกผม
ไม่ของตอนนี้ตอนนี้ตอนนี้ผมผมไม่ได้อะไรการช่วยเหลืออะไรจากของโรงพักของสภ.เมืองนครปฐมสักอย่างเลยนะ
นะ เอาตอน เอาตอนนี้มันมันไม่ได้ช่วยแต่พอแจ้งความไปแล้วเดี๋ยวมันช่วยติ๊กก็กลับคำให้การไง
อ๋อครับผม อ่าผมขอความคิดเห็นจากป๋าว่าผมควรทำยังไงดีผมว่าผมผมสนใจเคสที่เป็นพิเศษเพราะว่ามันทำกับผมได้แปลกมาก
เข้าใจเข้าใจสนใจเคสเป็นพิเศษแล้วถ้ามันเยียวยาจบไหมถามก่อนถ้ามันเยียวยาจบไหม
ผมอยากจะให้มันเด้งแบบห้าเสือป๋า
ผมไม่ได้ถามประเด็นนั้นถามว่าถ้ามันเยียวยาเรามาเนี่ยจ่ายค่าชดเชยเรามาเราจะจบไหม
อ่ายอมจบครับผม
เออถ้ายอมจบโอโอเคถ้ายอมจบผมไม่คุยกับคุณต่อผมไม่มีประโยชน์อะไรที่จะคุยกับผมแล้วแล้วนะครับโอเค
อ๋อ อ๋อ คือว่า
ถ้าถ้าถ้าเยียวยาแล้วจบเนี่ยไม่ต้องไม่ต้องมาคุยกับผมผมมาคุยต่อ ไปตามยถากรรมเลย ไปซะ ไปที่ชอบที่ชอบเลย แล้วก็ไม่ต้องมาลองเรียนกับผม จบ ถ้าเขาใจกันมาย่อมจบ ย่อมจบ ป่วย ป่วยการที่สิคุยต่อไปที่สิ ดำเนินการ บ่มีประโยชน์ ถ้าบอกว่าสู้ขาดค่าน่ะโอเคผม ผมพาไปต่อได้อยู่ แต่ว่าถ้าแบบเนี้ยผมบ่พาไปอ่ะไปแม่งกระทิงผมคือเก่า ถ้าบอกยืนยันที่ดำเนินคดีอย่างเต็มที่นะ แต่ว่าถ้าบอกว่าถ้าได้รับการเยียวยาแล้ว จบ มีทางไปสู่เองโลดพอเอ้ย บ่ไปน้ำดอก มันบ่สู้ บ่ต้องเสียใจภายหลังแม้นแหละจิตติสิงคู่บ่ต้องเสียใจ ต่างคนต่างไปเลยคุณก็ไปดำเนินของคุณเอาเองแล้วกันผมก็บ่บ่ยุ่งกับคุณ